ส่วนช่วงนี้ครับเป็นช่วงทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงิน K-Expert มีคำตอบ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 028888888 นะครับ K-Expert Workshop หัวข้อ 39 ค้นหาอาชีพเสริม สร้างรายได้อย่างมั่นใจ ค้นหาอาชีพเสริมที่ตอบโจทย์ทางการเงิน และความฝันเพื่อความสุขในทุกๆวัน ด้วย 3 หัวข้อที่จะมอบทางเลือกอาชีพเสริม เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายจากงานหลัก และทำให้คุณยังยิ้มได้กับชีวิตนะครับสำรองที่นั่งได้ฟรีครับนะครับที่ 028888888 แล้วกด 09 นะครับสำหรับเวิร์กช็อปจาก K-Expert 39 ค้นหาอาชีพเสริมนะครับ สร้างรายได้อย่างมั่นใจ ถ้าสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับบลจ.กสิกรไทยก็ส่งกองทุนตราสารหนี้ 3-6 เดือน ขายอย่างต่อเนื่องนะครับ เสนอโอกาสรับผลตอบแทนสูงสุด 2.75% ต่อปีนะครับ ถือเป็นโอกาสพักเงิน รอจังหวะการลงทุน เสนอขายจนถึง 26 พฤษภาคมนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K-Asset นะครับ 026733888 026733888 นะครับ มาถึงช่วงนี้ครับ คุณเหมียวของเรามารอแล้วครับ คุณฉัตรพงษ์วัฒนจีรัตน์คุณเหมียวครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและให้คำปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคล ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน จะมาคุยให้ฟังนะครับ ถึงการจัดการเงินอย่างไรเมื่อคู่สมรสของเราเสียชีวิตครับ คิดเผื่อไว้บ้างหรือเปล่า เตรียมตัวไว้แล้วบ้างหรือยัง ถ้ายังวันนี้คุณเหมียวมีข้อคิดดีๆ และคุณเหมียวก็พร้อมแล้วครับ ที่จะมาคุยและมาให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับเหมียวครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธและท่านผู้ฟังครับ
เหมียวครับ เวลาคนเราเนี่ยเกิดเหตุปุบปับขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วน
ครับ
แบบเราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวมาก่อนเนี่ย อันนี้แม้เราไม่อยากให้เกิด แต่ก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังฮะ แล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีในการที่จะรับมือแล้วกัน เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ
คือจริงไหมครับว่าความสำคัญของการจัดการการเงินส่วนบุคคลเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่องการออมเงินหรือการลงทุนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเท่านั้น แต่ว่าตอนที่คนในครอบครัวของเราเกิดเหตุเสียชีวิตขึ้นมา
ครับ
ซึ่งก็มีหลายเรื่องที่เราควรต้องเตรียมตัว และก็ต้องรู้ไว้ด้วยใช่ไหมครับเหมียว
ใช่ครับ ก็คือพอเกิดเหตุเสียชีวิตขึ้นมาแน่นอนว่าสินทรัพย์ของผู้เสียชีวิตก็ยังคงอยู่นะฮะ
เรื่องมรดกใช่ไหม
ก็จะเป็นเรื่องของมรดกหรือว่าใครก็ตามที่มีคู่สมรสจะกลายเป็นสินสมรสยังไงจะกลายเป็นกองมรดกยังไงจะแบ่งกันยังไง
อืม ครับ
นะหรือว่ามีพวกบัญชีเงินฝากกองทุนมีหุ้นอยู่อย่างนี้ครับ
ครับ
จะต้องไปปิดบัญชีจะต้องทำอย่างไรบ้างนะก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้มีเกิดเหตุแบบนี้
ครับ
แต่มีเกิดเหตุปุ๊บขึ้นเราจะได้รู้วิธีในการจัดการมันนะครับ
หรือบางทีก็เกรงใจที่จะพูดกันเรื่องนี้เพราะเกรงว่าจะเป็นการแช่งอีกฝั่งหนึ่ง
<laughs>
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้คุยกันไว้ก่อนก็ได้ใช่ไหม
จริงๆผมว่าโดยสมัยใหม่เนี่ยคือถ้าเขียนพินัยกรรมไว้เลยเนี่ยมันก็ดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เขียนเกิดเหตุปุบปับอะไรขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคนที่อยู่ข้างหลังจะต้องเป็นภาระในการที่มาคุยกันว่าจะแบ่งกับใคร
จบ ดีไม่ดีทะเลาะกันอีก
แต่ถ้าเขียนพินัยกรรมนี่คือจบเลยครับถือว่าช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนข้างหลัง
ครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครับจะขอให้เหมียวมาช่วยอธิบายเรื่องสิทธิ์ในการรับมรดกได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
โดยเฉพาะกรณีของผู้ที่เป็นคู่สมรสนะฮะ
ใช่ครับ
และอยากให้เพิ่มเติมเรื่องการจัดการสินทรัพย์การเงินไม่ว่าจะเป็นเงินฝากกองทุนและประกันว่าเราต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
ถ้าเกิดกรณีคู่สมรสเสียชีวิตซะหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีเลยครับจริงๆแล้วอยากจะรณรงค์ให้จดทะเบียนสมรสกันนะฮะ
ครับจดทะเบียนสมรส
<laughs> จะได้สิทธิประโยชน์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
แล้วก็ควรจะทำมรดกไว้ให้เรียบร้อยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ฉะนั้นก่อนอื่นครับมาพูดถึงเรื่องมรดกกันก่อนนะครับว่าทางกฎหมายกำหนดทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกไว้ยังไงบ้างครับเมียว
ได้ครับก็ทายาทจะมีอยู่2ประเภทนะครับประเภทแรกเรียกว่าเป็นทายาทโดยพินัยกรรมอันที่2เรียกว่าเป็นทายาทโดยธรรมนะครับ
ทายาทโดยพินัยกรรมและทายาทโดยธรรม
ครับผมอันดับแรกคือโดยพินัยกรรมอันนี้ก็หมายความตรงไปตรงมานะฮะคือบุคคลที่ผู้เสียชีวิตตั้งใจอยากจะมอบทรัพย์สินให้ซึ่งจะเป็นผู้ที่อยู่ในเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันหรือจะไม่ได้อยู่ในเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันก็ได้นะฮะอันนี้ไม่เป็นไร
ถ้าระบุไว้ในพินัยกรรมก็จบเลยตรงไปตรงมา
ใช่ครับผม
ครับ
ส่วนทายาทโดยธรรมนะฮะอันนี้ใช้ในกรณีที่เรียกว่าไม่ได้เตรียมพินัยกรรมไว้
ครับ
หรือว่าทำไว้แต่ว่ามีสินทรัพย์อื่นๆนอกเหนือจากนั้นดังนั้นก็เลยอาจจะเป็นแบบที่ถกเถียงกันว่าตกลงจะแบ่งให้ใครนะครับ
ครับ
ดังนั้นกฎหมายนะครับจึงเข้ามามีบทบาทว่าใครจะมีสิทธิ์ลำดับใดบ้างในการได้รับมรดกนะครับ
อ๋อกฎหมายได้กำหนดลำดับนะครับว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกในลำดับไหนบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ครับ
เห็นไหมครับคุณผู้ฟังครับถ้าทำพินัยกรรมไว้ก็จบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ทำไว้เนี่ยกฎหมายเขาก็เลยกำหนดนะฮะสิทธิในการรับมรดกตามลำดับไว้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นสิทธิในการรับมรดกของทายาทเอาโดยธรรมกันแล้วกันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ทายาทโดยธรรมนะฮะโดยคำจำกัดความก็คือว่าเฉพาะกลุ่มญาติที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันนะฮะอันนี้จะแบ่งเป็น6ลำดับลำดับแรกก็คือลำดับที่จะได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับลำดับแรกเนี่ยโดยกฎหมายจะใช้คำว่าผู้สืบสันดาน
ครับ หมายถึง
ซึ่งอันนี้กินความหมายมากกว่าลูกนะฮะอันนี้คือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเช่นบุตรจริงๆของเรานะครับหลานก็ได้เหลนก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ยังรวมไปถึงบุตรนอกกฎหมายคือบุตรนอกสมรส แต่บุตรนอกสมรสที่มีการจดทะเบียนรับรองบุตรอันนี้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดาน
ครับ
หรือว่าอย่างในกรณีที่สมมติไปมีกิ๊กนะแล้วกิ๊กมีลูกขึ้นมา
ครับ
แล้วเราไปแสดงว่าเรายอมรับบุตรนั้นยกตัวอย่างเช่นไปจัดงานวันเกิดให้มีภาพถ่ายคู่กันนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานด้วยเหมือนกันนะ
อ๋อแล้วกรณีบุตรบุญธรรมล่ะครับ
กรณีบุตรบุญธรรมอันนี้จะไม่นับว่าเป็นผู้สืบสันดานนะ
บุตรบุญธรรมไม่นับว่าเป็นผู้สืบสันดาน
ไม่นับนะ ใช่ครับ
ไม่นับเป็นทายาทโดยธรรมใช่ไหม
ซึ่ง ไม่นับเป็นทายาทโดยธรรมครับอันนี้คือผู้สืบสันดานนับเฉพาะตามเลือดเนื้อเชื้อไข
อ๋อ นะครับบุตรบุญธรรมไม่ถือว่าเป็นผู้สืบสันดาน
นะครับ จริงๆหนังไทยชอบเอาเรื่องบุตรนอกกฎหมายเนี่ยมาเล่นมากเลยนะเช่นแบบนางเอกถูกรังแกพอปุบปับขึ้นมาอ้าวตกลงเป็นทายาทโดยธรรมขึ้นมาเป็นเจ้าของคฤหาสน์ขึ้นมานะ
ใช่ อ๋อ เป็นเจ้าของก็เลยหายขึ้นมานี่แสดงว่าชอบดูหนังไทยชอบดูละครเหมือนกันนะเนี่ย
ดูผ่านๆแวบๆอันดับแรกครับลำดับที่
<laughs> อันนี้เป็นอันดับแรก คือผู้สืบสันดาน
ครับผม
ลำดับที่สองคือ
ลำดับที่2คือบิดามารดาครับอันนี้ตรงไปตรงมาส่วนลำดับต่อมานะครับลำดับที่3คือพี่น้องที่อยู่ร่วมบิดามารดาเดียวกัน
ครับ
นะครับลำดับที่4คือพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน
พ่อเดียวกันหรือแม่เดียวกัน
หรือว่า ใช่ครับผม
นี่เป็นลำดับที่สี่
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนลำดับที่5ก็คือเริ่มจะห่างขึ้นมาละเป็นปู่ย่าตายายนะครับและลำดับสุดท้ายลำดับที่6เป็นลุงป้าน้าอานะครับ
ครับ อ๋อนะลำดับแรกคือผู้สืบสันดานนะครับก็คือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคลุมไปถึงลูกหลานเหลนบุตรนอกกฎหมายนะครับส่วนบุตรบุญธรรมนี้ไม่รวมนะครับ
ไม่รวมครับ
ลำดับที่2คือบิดามารดาลำดับที่3คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันลำดับที่4ก็คือพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาลำดับที่5คือปู่ย่าตายายและลำดับที่6ก็คือลุงป้าน้าอานะครับอันนี้6ลำดับนะครับ
ครับ 6 ลำดับครับ
แล้วการรับมรดกจะเป็นไปตามหลักที่เรียกว่าญาติสนิทตัดญาติห่างตรงไหนยังไงบ้างเคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหมายความว่ายังไง
ใช่ครับ โอ้ อันนี้เป็นคำที่สำคัญมากเลยนะฮะ
ครับ
คือ2ลำดับแรกที่กล่าวไปคือผู้สืบสันดานกับบิดามารดาตรงนี้จะเรียกว่าเป็นญาติสนิทส่วนที่เหลือคือตั้งแต่ลำดับ3ลงมาถือว่าเป็นญาติห่าง
ครับ
ดังนั้นแปลว่าถ้าเรามีญาติสนิทคนใดคนหนึ่งอยู่นะครับถือว่าคนนั้นอ่ะได้สิทธิ์ไปเลย
ครับ อืม
ส่วนญาติห่างทั้งหมดจะถือว่าไม่มีสิทธิ์ในกองมรดกนั้นเลยนะครับอันนี้คือหลักการที่เรียกว่าญาติสนิทตัดญาติห่าง
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าญาติสนิทด้วยกันเนี่ยจะไม่ตัดกันเองอย่างเช่นมีบิดามารดากับบุตรอยู่ตรงเนี้ยได้เอากองมรดกมาแบ่งกันจะไม่ตัดกันเอง
อืม ครับแต่ถ้าหากไม่มีทายาทโดยธรรมสองระดับแรกก็คือไม่มีลูกหรือว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยจึงค่อยถ่ายเทไปให้พี่น้องที่เหลือใช่ไหม
ครับก็คือให้ที่ลำดับที่3ก่อนลำดับที่ 3ไม่มีถึงให้ลำดับที่4ก็ค่อยๆไล่ไปทีละลำดับ
อ๋อ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้าถามว่าแล้วคู่สมรสอยู่ไหนครับไม่มีเลยนะ
นะครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับคู่สมรสเนี่ยจริงๆไม่ใช่ทายาทโดยธรรมประเภทแบบเลือดเนื้อเชื้อไข
ครับ
นะแต่เป็นทายาทโดยธรรมแบบพิเศษ
อืม
นะครับก็คือเป็นคู่สมรสเป็นคู่ชีวิตของเราเนี่ยแหละ
ครับ
อันนี้สำคัญมากนะฮะเรียกว่ามีสิทธิ์ในการได้รับมรดกและที่สำคัญนะครับอยู่เหนือเงื่อนไขคำว่าญาติสนิทตัดญาติห่างด้วย
อืม <laughs>
อันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
คือเรียกว่าถึงแม้ไม่มีลูกไม่มีพ่อแม่ไม่มีพี่น้องไปเหลือลำดับสุดท้ายคือลุงป้าน้าอานะครับ
ครับ
คู่สมรสยังอยู่คู่สมรสยังไงก็มีส่วนแบ่งในกองมรดกเสมออันนี้สำคัญมาก
แต่ต้องจดทะเบียนสมรสกันใช่ไหม
ต้องจดทะเบียนครับไม่จดถือว่าไม่นับแล้วก็กฎหมายไทยจดได้แค่คนเดียวนะฮะอย่าไปจดสองคน
ครับ กรณีที่มีคู่สมรสแล้วผู้ตายเนี่ยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะแบ่งกันยังไงครับ
สมมติตัวเลขแล้วกันนะครับ ว่าผู้เสียชีวิตมีเงินอยู่สัก2 ล้านบาท
2 ล้าน
แล้วก็เป็นสินสมรสทั้งหมดเลยนะครับ
คือหามาได้หลังแต่งงานกัน
เกิด ใช่ครับถูกต้องเลยครับ เกิดเสียชีวิตขึ้นมาปุ๊บกฎหมายบอกว่าแบ่งสินสมรสก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ
ครับ
แปลว่า1 ล้านเนี่ยให้คู่สมรสไปเลย
ล้านหนึ่ง
ครับ อีก1 ล้านบาทที่เหลือนะครับ ถือว่าเป็นสินส่วนตัว
อืม
อันนี้แหละครับ จึงจะถือว่าเป็นกองมรดก ซึ่งเอามาแบ่งกันตามลำดับของผู้มีสิทธิ์
อ๋อ คือตายปุ๊บเนี่ยนะภรรยาหรือสามีที่เหลืออยู่เอาไปก่อนครึ่งหนึ่ง
อ๋อได้ไปก่อนเลยครับ
แล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะมาแบ่งกันถือว่าเป็นสินส่วนตัวใช่ไหม
ครับ
ซึ่งก็จะนำมาเป็นกองมรดกถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ อือฮึ
อ๋อและที่เหมียวอยากย้ำมีด้วยใช่ไหม
มีอยากย้ำด้วยครับ คือการแบ่งสินสมรสเนี่ย แบ่งไปแล้วไม่ได้ถือว่าคู่สมรสจะเสียสิทธิ์ในการได้รับมรดกนะฮะ คือได้ไปแล้วครึ่งนึงเนี่ย
ครับ
ส่วนที่เหลือเป็นสินส่วนตัวยังมีส่วนแบ่งในนั้นได้อีกด้วย อันนี้โหสำคัญมาก
อ๋อ ครับแบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ยังมีส่วนแบ่งในส่วนที่เหลืออีกด้วย
ที่ว่า ครับ ดังนั้นคือก็กรุณาไปจดทะเบียนสมรสกันนะฮะ
<laughs> ย้ำนะ
<laughs> ย้ำนะ
ฮะอ่ะอีกข้อนึงครับเหมียว
ครับครับผม
แล้วถ้าเหลือกองมรดก1 ล้าน
ครับ
เอาตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ได้ครับ
นะครับคือมี2 ล้านใช่ไหมภรรยาไปแล้วล้านหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าเหลือกองมรดก1 ล้านและยังมีบุตรหนึ่ง
อ่า
บิดาหนึ่งมารดาหนึ่งเนี่ยแล้วจะแบ่งกันยังไงครับ
ได้ครับ ก็กองมรดกทั้งหมดให้หารเท่าก็คือหาร4ไปเลยครับ
ครับ อ่า
แต่ละคนก็จะได้ไปคนละ 250,000 นะครับ
อ๋อ
ดังนั้นถ้านับเฉพาะคู่สมรสนะฮะ ก้อนแรกได้ไปแล้วล้านหนึ่งก้อน 2ได้มาอีก
ครับ
250,000 นี่คือ 1.25 ล้านจากทั้งหมด2 ล้านบาท
ก็เอาไป1,250,000
ครับ
จากเงินที่มีอยู่2 ล้านตามตัวอย่างนี้นะครับทีนี้ครับมีข้อสงสัยต่อครับเมียว
ใช่ครับ ครับ
<laughs> อย่าเพิ่งบ่นนะ <laughs> คือแล้วถ้าไม่มีทายาทลำดับที่1กับ2ล่ะ
<laughs> ไม่มีญาติสนิทแล้ว
ถ้าไม่มีทายาทลำดับที่1กับ2เหลืออยู่แล้ว
ครับ
เหลือภรรยาอยู่
ครับผม
และมีพี่น้องของผู้เสียชีวิตอีก2คนล่ะครับ
ครับ
ถ้าเป็นกรณีแบบนี้แบ่งยังไง
ก็เรียกว่าพี่น้องคือญาติห่างนะครับ ในลำดับที่3กับ4 ตรงนี้กฎหมายบอกว่ากองมรดกมีเท่าไหร่
ครับ
แบ่งให้คู่สมรสไปก่อนครึ่งหนึ่ง
อ่า
คือได้ไปเลยครับอีก 500,000 บาทนะครับส่วนอีก
ครับ
500,000 บาทที่เหลือให้ไปแบ่งกันในกลุ่มพี่น้อง
อืม
สมมุติว่ามีพี่น้อง2คนเอา
ครับ
500,000 ไปหาร2นะครับ พี่น้องได้ไปคนละ 250,000 แสดงว่ากรณีนี้ภรรยาได้ไป1
อ๋อ
ล้านกับอีก 500,000 นะครับ
ครับ นะ
แล้วก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมผมเชื่อเลยว่าพี่ยุต้องถามแน่ว่า
ครับครับ อ่า
ถ้าเหลือญาติลำดับที่5กับ6ล่ะ
ญาติลำดับที่5ก็คือปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายครับ
ลำดับที่6คือลุงป้าน้าอา
ครับ
อ่า
ภรรยาจะมีส่วนแบ่งไงบ้าง กฎหมายนะครับ บอกว่าคู่สมรสได้ไปเลยครับ2ใน 3โอ้ส่วนที่เหลืออีก1ใน3ของ1ล้าน
อืม
อันนั้นเอาไปแบ่งกันเอง
คนละเล็กคนละน้อยนะฮะ
ใช่ครับ แสดงว่า
อ่า
ภรรยานี่ได้เยอะนะฮะ
ได้เยอะนะฮะถ้าจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
เหมียวย้ำเลยทีนี้ครับการจัดการสินทรัพย์การเงินอย่างเงินฝากอย่างเงี้ยพันธบัตรหรือว่าหุ้นหรือแม้แต่กองทุนรวมเนี่ยจะต้องทำยังไงล่ะ
ครับ
เพราะเมื่อกี้มันง่ายไงคือเป็นเงินสดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเงินฝากพันธบัตรหุ้นหรือกองทุนรวมล่ะจะทำยังไง
จะต้องมีแจ้งคราวนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยให้ดูก่อนว่ามีพินัยกรรมหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีพินัยกรรมโดยทั่วไปจะระบุว่าใครเป็นผู้จัดการมรดกนะครับซึ่งผู้นั้นก็เป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบไปดำเนินเรื่องปิดบัญชีอะไรก็ว่าไปนะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ได้ระบุขึ้นมาอันนี้เป็นกระบวนการยาวจะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งนะครับ
อืม ครับ
ว่าจะให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกซึ่ง
โหนานไหม
ก็ใช้เวลาสัก3 เดือนถึง6 เดือนนะครับ
โอ้อาจจะเป็นครึ่งปีก็ได้แหละครับ
ก็อาจจะนานขนาดนั้นนะฮะแล้วประเด็นสำหรับคู่สมรสนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบว่าการมีคู่สมรสไม่ได้แปลว่าคู่สมรสนั้นจะเป็นผู้จัดการมรดกโดยอัตโนมัติ
อ้าวอันนี้เป็นความเข้าใจที่เราเองก็ยังเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเป็นอะไรไปแล้วถ้าจดทะเบียนกันแล้วก็ถือว่าเป็นผู้จัดการมรดกโดยอัตโนมัติไปเลย
บางคนมองว่าเป็นบุคคลเดียวกันตามกฎหมายแต่เรื่องพินัยกรรมเรื่องมรดกอันนี้ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
คือจะไม่ได้เป็นโดยอัตโนมัติ
ต้องให้ศาลสั่งใช่ไหม
ต้องศาลสั่งหรือว่าเขียนไว้ในพินัยกรรมนะครับ
อ๋ออันนี้คือที่เขาเตือนกันว่าเฮ้ยยังไงยังไงก็ทำพินัยกรรมไว้บ้างนะ
อันนี้สำคัญ
โอ้ใช่ไหมแล้วเรื่องเงินฝากกองทุนรวมแล้วก็หุ้นเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
จะทำยังไง
จะว่าไปก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็คือไปติดต่อที่ธนาคารบลจ.หรือว่าบล.ก็แล้วแต่กรณีนะครับ
ครับ ก็เอาทะเบียนสมรสไปแสดง
เรียกว่าเป็น
หลักฐาน
หลักฐานที่บอกว่าเราเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเช่นว่าศาลแต่งตั้งหรือว่าพินัยกรรมนะครับ
อืม
แล้วก็มีเป็นพวกใบมรณบัตรนะครับมีสำเนาบัตรประชาชนของผู้จัดการมรดก
ครับ
นะครับก็เอาไปยื่นให้กับทางสถาบันการเงินเขาก็จะจัดการมาให้
คือถ้าทำพินัยกรรมแล้วระบุให้คู่สมรสเป็นผู้จัดการมรดกอันนี้ก็จะง่าย
ครับ อันนี้ก็ง่ายฮะไม่มีอะไร
โอ้โหแต่ถ้าเกิดไม่เนี่ยอันนี้ต้องรอศาลสั่งก่อน
ครับ ครับ
แล้วส่วนพันธบัตรเนี่ยทำไงอ่ะ
พันธบัตรก็ไปติดต่อที่ธนาคารที่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้
แล้วประเด็นสำคัญอย่างกอง LTF และ
โอ้อันนี้สำคัญฮะหลายท่านมองว่าต้องรอครบเงื่อนไขก่อนหรือเปล่าจริงๆไม่ต้องนะฮะเรียกว่าการขายคืนนี้คือการขายคืนกรณีถึงแก่กรรมนะครับ
RMF ล่ะครับ ครับ
ไม่ต้องรอครบ5ปีหรือว่าเสมือนครบอายุ55นะครับ
ก็คือขายคืนได้เลย
ครับคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือว่าจะปิดอะไรก็แล้วแต่นะฮะให้ปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เป็นลำดับสุดท้าย
ทำไมครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไปบอกว่าปิดกองทุนเนี่ยกองทุนจะต้องโอนเงินมาให้ถามว่าถ้าเราดันไปปิดออมทรัพย์ก่อนอันนี้โอ้โหเรื่องยาวเลยฮะ
อ๋อใช่ ครับ
ต้องไปเปิดสมุดใหม่ต้องไปอะไรใหม่อันนี้วุ่นวายพอควร
เพราะว่าเจ้าของชื่อนั้นตายไปแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
ก็ให้ไปปิดบัญชีออมนะฮะบัญชีเงินฝากในเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วกรณีของประกันชีวิตนะครับ
ประกันชีวิตอันนี้ง่ายฮะอันนี้ตรงไปตรงมาคือ
ครับ
ประกันชีวิตเรียกได้ว่าเป็นพินัยกรรมโดยปริยายก็ว่าได้นะ
อืม
คือไม่ต้องให้ผู้จัดการมรดกไปทำอะไร
ครับ
ผู้รับผลประโยชน์ล่ะครับ สามารถที่จะไปยื่นขอเคลมเงินค่าสินไหมจากบริษัทประกันได้เลย
อืม
นะครับอันนี้สามารถทำได้เลยไม่ต้องรอผู้จัดการมรดกคราวนี้ก็มีประเด็นว่าแล้วถ้าผู้รับผลประโยชน์เกิดมีเหตุเสียชีวิตไปก่อนล่ะเงินค่าสินไหมจะไปอยู่ไหน
นะ ครับ นั่นน่ะสิ
ครับก็ไปอยู่ในกองมรดกครับ
ก็ไปอินุงตุงนางกันต่อ
สิทธิ์ของเขา ใช่ครับ
แล้วกรณีเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีกฎเกณฑ์เหมือนกันไหมครับเหมียวถามซะเลย
ครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพคล้ายๆกันนะฮะคือตอนที่ทำเนี่ยก็ต้องยื่นบอกว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์
ครับ อ่า
แล้วทางบริษัทจัดการก็จะดำเนินการตามความตั้งใจของผู้ที่เป็นสมาชิกไป
ครับ
นะครับหรือว่าจะอิงจากพินัยกรรมก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่กรณี
นะฮะงั้นเหมียวช่วยสรุปให้หน่อยครับแหมมันมีหลากเรื่องหลายประเด็นเหลือเกินในเรื่องนี้นะฮะ
ได้ครับ จริงๆสรุปสุดท้ายเลยคือว่ามารณรงค์ให้จดทะเบียนสมรสนะครับ
ครับ อืม
ใครที่จดทะเบียนสมรสก็ควรทราบสิทธิ์ด้วยคือการจดทะเบียนเนี่ยก็จะได้ทั้งในแง่ของสินสมรสนะครับสินสมรสอย่างเดียวไม่พอส่วนที่เป็นสินส่วนตัวของผู้เสียชีวิตนะครับเป็นกองมรดกก็ยังไปมีในส่วนแบ่งด้วย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งการเป็นคู่สมรสมีสิทธิ์มากกว่าในเรื่องของญาติสนิทตัดญาติห่างซะอีกนะครับแล้วก็สุดท้ายคือในเรื่องของกระบวนการต่างๆว่าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเราจะไปปิดบัญชีอย่างไรอันนี้ผมก็แนะนำว่าปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เป็นลำดับสุดท้ายนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะทำพินัยกรรมและระบุไปเลยว่าให้คู่สมรสเป็นผู้จัดการมรดกอันนี้ก็จะทำธุรกรรมง่ายขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับถ้าจะมีคำถามแบบนี้หรือคำถามทุกๆเรื่องเรื่องการเงินจะฝากถึง K-Expert ธนาคารกสิกรไทยได้ที่ไหนยังไงบ้างครับเมียว
อ๋อได้ครับก็เป็นอีเมลของเรานะครับที่ k-expert@kasikornbank.com นะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้ที่เบอร์ 028888888 และกด 09 นะครับ
ครับนะหรือฝากฮอตไลน์สายด่วนผ่านทางรายการก็ได้นะครับ 0819849735 0819849735 ก็สามารถจะฝากคำถามถึงคุณเหมียวของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับเหมียวครับ
ครับขอบคุณครับพี่ยุทธและท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ฟังครับคุณเหมียวฉัตรพงษ์วัฒนจิรัตน์รองผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและให้คำปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับเรื่องการจัดการการเงินอย่างไรเมื่อคู่สมรสเสียชีวิตนะครับ ต้องบอกว่าเป็นความรู้ที่ต้องรู้แล้วก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับต้องบอกว่าเตรียมตัวไว้ก่อนรอบคอบไว้ก่อนดีที่สุดและถ้ามีคำถามแบบนี้นะครับส่งอีเมลมาถามได้ที่ K-Expert นะครับ k-expert@kasikornbank.com ก็ได้หรือฮอตไลน์สายด่วนของเราย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0819849735 0819849735 ก็ได้นะครับ